ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาแกะล้างไม้แขวนเสื้อกัน การแกะล้างไม้แขวนเสื้อ ก็จะตัด cable tie ออกมาแบบนี้ ต่อไปจะทำการขัดล้างไม้แขวนเสื้อกัน หยดน้ำยาล้างจานลงไป ไม้แขวนเสื้ออลูมิเนียมซื้อมาอย่างดี ล้างไม้แขวนเสื้อด้วยน้ำสะอาดครั้งสุดท้าย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ